คุยกันสารพันเรื่อง สาระและบันเทิง ใจบันดาลแรงกับข้อคิดและประสบการณ์จากแขกรับเชิญหลากหลายวงการ กับรายการทอล์คกัน ซันเดย์ ทุกวันอาทิตย์ ทุ่มครึ่งถึง2ทุ่ม สวท FM 105 MHz
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับเราสองคนนะครับพิสุทธิ์วาทินีห้วยแสนวรรณชัยจิตติวงศ์พบกันอีกแล้วนะครับเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เช่นนี้ครับทุกค่ำคืนหลังข่าวภาคหลัก ทุ่มครึ่งถึง2ทุ่มครับเรื่องของแรงบันดาลใจเรื่องของสาระนะครับต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสังคม วัฒนธรรมการท่องเที่ยวและเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับชีวิตความเป็นอยู่ของเราด้วยนะครับจะอัปเดตกันให้ท่านผู้ฟังได้ฟังผ่านการพูดคุยกับแขกรับเชิญฟังมุมมองฟังวิสัยทัศน์กันครับวันนี้แขกรับเชิญที่ยังคงอยู่กับเราครับพิสุทธิ์คุณจารุวรรณสุวรรณศาสน์ผู้อำนวยการฝ่าย MICE Intelligence และนวัตกรรมและท่านยังเป็นรักษาการผู้ทรงคุณวุฒิของสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการสสปน.หรือภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า TCEB เนี่ยนะครับคุยค้างไว้เลยว่าใน TCEB เองเขามีศักยภาพเรื่องการบริหารข้อมูลได้อย่างไรแล้วก็จัดสรรสิ่งเหล่านั้นให้กับผู้ประกอบการได้อย่างไรอยู่ที่ใครจะ เก็บเกี่ยวส่วนนี้เอาไปใช้ประโยชน์ได้ดีด้วยวันนี้จะมาคุยต่อเนื่องครับพี่สุดว่าแล้วในโลกของแรงงานโลกของการศึกษายุคใหม่ควรจะต้องปรับตัวอย่างไรเพื่อที่จะใช้ประโยชน์จากข้อมูลนั้นด้วยแล้วก็คุยเรื่องของ Open Data ถือเป็นเรื่องใหม่ที่เรียกได้ว่าเราสองคนเนี่ยก็ยังแทบจะ ไม่มีความรู้แบบ 100% นะเราต้องเรียนรู้กันอีกมากเหมือนกันจริงๆเรื่องแบบนี้มันไปไวมากครับพี่สุด
ใช่ค่ะจากฟังตั้งแต่พูดคุยกับทางคุณรถตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วจนมาถึงอาทิตย์นี้พี่สุดน่าจะเป็นในเรื่องของการติดปีกเลยนะเนี่ย <laughs> เหมือนนั่งคุยกับคุณรถแล้วเหมือนติดปีกตัวเองหลายๆเรื่องบางเรื่องเราก็รับทราบแต่บางเรื่องเนี่ยมันเหมือนกับการมาเขาเรียกอะไรนะมารับสมองเราเพิ่มขึ้นอีก
ครับ
จริงๆในโลกทุกวันนี้
อืม
มันไม่สามารถที่จะกระพริบตาได้เลยนะคุณติ๊กกระพริบตาแป๊บเดียวเนี่ยหลุดแล้วเราเอาเลยอ่ะเราเอา
ใช่
เพราะฉะนั้นในเรื่องของโซเชียลมีเดียหรือไอทีเนี่ยมันเป็นความสำคัญของคน
ใช่
ยุคทุกวันนี้ไม่ใช่ยุคใหม่นะยุคทุกคนที่จะต้องเข้าไปรับรู้กระโจนเข้าไปหาข้อมูลนะคะ
อืม จริง จริงแล้วยิ่งยุคซอฟต์พาวเวอร์ยุคที่เรามีภาคบริการที่ขยายใหญ่โตมากอย่างทุกวันนี้คนที่จะเข้ามาอยู่ในอุตสาหกรรมนี้น้องๆนักศึกษาจบใหม่อยากจะทำงานด้านนี้หรือใครอยากประกอบธุรกิจด้านนี้ต้องฟังจริงๆนะครับตอนนี้ที่คุณโรสจะได้ต่อยอดเรื่องที่พูดคุยค้างไว้ว่าแล้วข้อมูลที่เราจะหามาจากในส่วนของ Open Data ของรัฐบาล โดย TCEB เนี่ยที่ได้จัดสรรให้กับประชาชนทั่วไปนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยจะมีหน้าตาอย่างไรและมีกลไกแบบไหนเดี๋ยวไปคุยกันต่อกับคุณโรสครับ
นะ ค่ะ
โปรเจกต์ WINNOVATION ที่อยู่ข้างหลังรถนะคะ
อืม
tie-in ขายของเนี่ยก็คือ
<laughs>
มันเป็นโครงการที่เกิดขึ้นช่วง ช่วง ก่อนโควิด เอ๊ะหรือหลังโควิด
ครับ
ช่วงก่อนโควิด
นานแล้วเหมือนกันนะจำได้
นานแล้ว โควิดก่อนโควิด ทีนี้เราก็มองว่า คนไม่ค่อยผู้ประกอบการเนี่ยไม่ค่อยใช้นวัตกรรมเท่าไหร่ เพราะเขามองว่าพอตรงนี้มันเหมือนเป็น extra cost อ่ะเขาสู้เอาเงินเนี่ยไปจัดสรรเรื่องของการทำโฆษณาโปรโมทงานดีกว่า ให้คนรู้เยอะๆว่าเขามีการจัดงาน เมื่อก่อนจะเป็น mindset จะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะคะ
ครับ อืม
ดังนั้นเรื่องของการเอานวัตกรรมไปใช้เนี่ยก็ยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ แต่โครงการนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยเราก็มีแนวคิดว่าหนึ่งคือทำยังไงจะให้เขารู้ว่า เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมเนี่ยมันช่วย ทำให้งานของเขาเนี่ยมันสะดวกขึ้นมันง่ายขึ้นนะคะ เราก็เลยมีการเรียกว่าทำ Digital Literacy เราก็ มีการแบบจัด Training Course เพื่อให้คนสนใจเนี่ยเข้ามาฟังแต่ละเรื่อง
อืม
แล้วพอเขาเริ่มเปิดรับ เราก็ต่อด้วยว่าถ้าเกิดสนใจเนี่ย เราก็ไปทำงานกับดีป้า NIA สวทชนะคะ แล้วก็บอกเขาว่าให้เขาช่วยส่ง list ของ Tech Firm หรือไม่ก็ Startup ที่ทำเกี่ยวกับคล้ายๆ Travel Tech อะค่ะ ส่ง list เหล่าบริษัทเหล่านั้นมา
อืม
แล้วเราก็มาไล่มาสกรีน แล้วเราก็คุยกับแต่ละเจ้าว่า เอ้ยบริการของเขาเนี่ย ถ้าจะมาใช้กับงาน MICE เนี่ย มันจะมีอันไหนได้บ้าง เราก็เลย grouping ทั้งง่ายๆ ก็คือ tech ที่เกี่ยวข้องกับ บริการก่อนที่จะถึงการจัดงาน ก่อนการจัดงานเช่นอะไร เช่น ระบบลงทะเบียน ใช่ไหมคะ เรื่องของ สมมติระบบลงทะเบียนก่อน ถ้า tech ที่เกี่ยวข้องกับหน้างานเลย ตอนนั้นก็จะเป็นในช่วงโควิด ก็จะเป็นหุ่นยนต์ฆ่าเชื้อที่ในพื้นที่ หรือไม่ก็เป็นพวก video analytics ที่เวลาลงทะเบียนแล้วก็ detect หน้าแล้วเดินเข้ามาเลย เพราะตอนนั้นเราจะไม่แบบมาสัมผัสใช่ไหมคะ
อืม
detect หน้าแล้วเดินเข้ามาเลย แล้วก็ดูเป็น heat map ว่าคนน่ะไปออยู่ตรงไหน การดู heat map ก็คือจะเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในงาน เพื่อที่ผู้จัดงานจะได้รู้ว่าอ๋อคนเขาไปเดินตรงไหนมากกว่ากัน
อืม
หรือคนไปอตรงไหนอาหารเพียงพอหรือไม่เพียงพอต้องเพิ่มยังไงบ้าง
ขนาดนั้นเลยนะ
อืมอืม
หรือว่าเพื่อที่ว่าปีหน้าจะได้เอาข้อมูลเหล่านี้มาวาง floor plan ใหม่ว่าเอ้ยส่วนมากคนเดินมาเขาจะไปตรงนี้ก่อนดูพฤติกรรมอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่ใช้ณวันงาน
อืม อืมใช่
กับเทคโนโลยีที่ใช้หลังจากจบงานแล้ว เช่นก็เป็นพวกแพลตฟอร์มที่เป็น survey หรือถ้าปัจจุบันก็จะเป็นพวก ChatGPT ที่มาใช้ว่าsession จบแล้วส่ง summary ของการจัดงาน
อืม
ส่งไปให้ผู้เข้าร่วมงานเลยอย่างเงี้ยมันก็จะมีเทคโนโลยีที่สามารถวางตาม journey ของลูกค้าได้ ดังนั้นเราก็เลยเอาไปแนะนำแล้วก็พยายามให้ผู้จัดงานเราเนี่ยมาเจอกับพวก Tech Firm โดยที่เราจัดเป็น Techno Mart นะคะ ก็คือเป็น mart ที่คนนั่งโต๊ะเนี่ยก็คือพวกบริษัท tech ทั้งหลายนั่งโต๊ะ แล้วลูกค้าที่เข้ามาคุยกับเขาเหมือน speed dating อะค่ะ คนละ5 นาที10 นาทีเนี่ย ลูกค้าที่มาเจอเขาก็คือเป็นพวกบริษัทผู้จัดงานไมซ์ที่แบบสนใจอยากจะคุยเรื่องเทคโนโลยีไหน service ไหนก็เข้าไปคุยกับเขาได้ อันนี้ก็พอเป็น mart ก็ทำให้เขาได้เจอกัน แล้วสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการให้ voucher พอเขาเริ่มสนใจที่อยากจะตัดสินใจเนี่ยเขาก็ต้องจับมือกันนะคะ เหมือนแบบเป็นแฟนกันก่อน แล้วมาเสนอ proposal กับ TCEB ว่า เอองานพี่นะ อยากจะเอาเทคโนโลยีนี้มาช่วยนะ เพื่อยกระดับอะไรมี KPI อะไรเพิ่มเติม แล้วเราก็จะมีกรรมการในการที่จะฟังเหมือน pitching อะค่ะฝึกให้ tech ให้ผู้ประกอบการไมซ์เราเป็นแบบรู้จัก pitching อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดเจ้าไหนที่แบบตอบโจทย์เราอะค่ะ
อืม
เราก็จะให้voucher
อืม
โดยที่เราจะให้กับ Tech Firm นะคะที่เป็นคนได้แปลว่า Tech Firm เนี่ยก็จะต้องเอาเทคโนโลยีนั้นอะมา support งานที่เขาจับมือมาคุยกัน ก็อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราทำผ่านโครงการ WINNOVATION นะคะ
อืม
วันไหนคะเนี่ยเริ่ม
เล่นอยู่ปี
2 ตุลาเห็นข้างหลังไม่ชัดนี่คุณรถช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะ2 ตุลาคุณรถบอกได้เลยค่ะบอกได้เลยค่ะวันมีวันไหนที่ไหนยังไง
2ตุลานี้ ใช่ จะมีอะไรในงาน
ค่ะจริงๆ <laughs> จริงๆก็คือตัว Technomart เนี่ยเราจัดแค่ปีละครั้ง เนื่องจากว่ามันก็ต้องใช้งบประมาณต้องอะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มคิดว่าเออปีละครั้งอะมันไม่ค่อยพอ เราจัดเป็นเหมือนแบบสไตล์พวกสตาร์ทอัพเนี่ยเขาชอบเจอกันแบบ เออเจอกัน chit chat คุยกันกินเหล้ากินเบียร์แล้วก็ได้คุยธุรกิจต่อสไตล์เขาอะไรเงี้ยนะ
อ่า
เราก็เลยจัดเป็นเราเลยเรียกว่า social pack ก็คือเป็นสถานที่ที่แบบให้เขามาโซเชียลกัน แล้วก็มาคุยกันในบรรยากาศที่สบายๆ
อืม
จะได้แบบว่าไม่ต้องแบบเคร่งขรึมมาก แต่ว่ามาแค่มาคุยอย่างเดียวก็ไม่พอ เราก็จะมีการ talk เล็กๆนะคะ ประมาณ 45 นาที โดยที่แบบจะมี ผู้รู้อะค่ะ มาพูดเกี่ยวกับเรื่องแต่ละเรื่อง ซึ่งธีมในปีหน้าของเราก็เป็นเรื่องของ Data Driven นะคะ เราจะเน้นให้ผู้ประกอบการว่า เอ้ย ในเมื่อคุณจัดงานอ่ะ คุณนั่งอยู่บนก้อนข้อมูลขนาดใหญ่ของคุณนะคุณจะเอามันมาทำให้มันเกิดประโยชน์อะไรยังไงได้บ้างนะคะ
อืม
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 ในธีมในปีนี้เราก็จะเน้นเรื่องการเอา Data ไปใช้เนี่ยแหละค่ะ ก็จะมีคนที่มาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Data แล้วถ้าเรามีเวลาเราก็จะทำเป็นเวิร์กช็อป เพื่อที่ว่าละลายพฤติกรรมให้ในแบ่งเป็นกลุ่มๆ โดยในกลุ่มเนี่ยก็จะมีทั้ง Tech Firm แล้วก็เป็น Micer ก็คือผู้ให้บริการ MICE เนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกัน แล้วก็จะได้มีเวลาได้คุยกันนะคะ ก็ประมาณสักชั่วโมงครึ่งให้เขาทำกิจกรรม เสร็จแล้วเราก็ค่อยปล่อยเป็นแบบnetworking session อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็งานนี้ก็จะจัดวันที่ 2 ตุลาที่ Glowfish ค่ะ ก็เป็น co-working space อันใหม่นะคะ ที่เขาเพิ่งเปิดเราก็ไปช่วยเขา เปิดก็อาจจะช่วยแนะนำเขานิดนึง เพราะว่าเขาก็ช่วย support เรา ขอขายของให้เขานิดนึงว่า Glowfish เปิดใหม่ตรงสี่แยกสยามเลยนะคะ
โอ้ค่ะ
อืมนะครับเป็นเห็นแล้วเห็น
เอาว่างเชิญทั้งคู่เลยนะคะไป observe ได้นะคะงาน
เอา
น่าสนใจมากครับคุณโรสน่าสนใจนะพิสุทธิ์เพราะว่านี่
เรา
ใช่
คือความใหม่ที่จะเป็นความใหม่ที่เกิดขึ้นไม่ซ้ำปีกันเลยคือแต่ละปีมันต้องมีอะไรที่ใหม่ๆมาตลอดแล้วเราคุณโรสพูดมาทำให้เราเห็นว่าหลักสูตรการตลาดแบบเดิมๆแนวทางการตลาดแบบเดิมๆอาจจะกำลัง สูญสลายไปในเร็ววันนี้เพราะทุกวันนี้เนี่ยการที่เราจะมีรูปแบบธุรกิจใหม่ๆมันเกิดขึ้นจากเทคโนโลยีที่จะมาขับเคลื่อนเช่นนี้เนี่ยทำให้เราเห็นรูปแบบใหม่ๆเช่นการเอามาเจอกันสร้างแพลตฟอร์มสร้างเวทีให้เขาได้มาเจอกันรูปแบบต่างๆ ถ้าเป็นเช่นนี้อดถามไม่ได้จริงๆครับ คุณโรสครับว่าแล้วแบบนี้ผู้ประกอบการไทยบุคลากรคนไทย พร้อมแค่ไหนว่าด้วยเรื่องของตลาดแรงงานละ ต้อง reskill เยอะมากน้อยแค่ไหนแล้วภาคการศึกษาตอนนี้เราไปถึงไหนแล้วในส่วนนี้คิดว่า ต่อไปเนี่ยบุคลากรในส่วนนี้จะต้องปรับตัวอะไรเพื่อที่จะรับมือกับ สิ่งต่างๆที่มันเปลี่ยนไปลักษณะเนี่ย
ก็เป็นคำถามที่ท้าทายมากนะคะ เรื่อง human capital เนี่ย ก็พอดีลกก็มีโอกาสได้ไปดูข้อมูลของ UN นะคะ UN เขาก็จะมีการทำ index ว่า เป็น digital nation ที่เหมือนเขาจะทำ ranking ของประเทศอะค่ะว่า ประเทศเนี่ยประเทศไหนที่เป็น digital nation ก็จะได้แบบคะแนนสูงสุดโดยเขาวัดอยู่3เรื่อง เรื่องที่1ก็คือเรื่องของระบบสาธารณูปโภคด้าน IT ก็คือ infrastructure ด้านที่ 2ก็คือเรื่องของการให้บริการที่เป็น
อืม
online service ของภาครัฐที่ตอนนี้ประเทศไทยเราก็กำลังพยายามผลักดันตรงนี้อยู่ให้เป็น e-government digital government นะคะอันที่3ก็คือเรื่องของ human capital ซึ่งอันเนี้ย ข้อ2กับข้อ3อ่ะเป็นเรื่องที่ รัฐบาลกำลังให้ความสำคัญแล้วก็พยายามผลักดันตรงนี้นะคะอย่างเช่น soft power จะเห็นว่ามันก็จะมีเรื่อง O-Force เรื่องอะไรเงี้ยซึ่ง การที่เราพัฒนาตัว product ของเราเองอ่ะไม่มากก็น้อยเรื่องของดิจิทัลความรู้เท่าทันเกี่ยวกับเรื่องดิจิทัลมันก็น่าจะต้องควบคู่กันด้วยเพราะปัจจุบันพอเราทำขายบางคนเดี๋ยวนี้ไม่มีหน้าร้านเนาะก็เป็นร้านออนไลน์แล้ว
อืม
ค่ะ
การจัดการหลังบ้านเนี่ยมันก็มีระบบอะไรมาช่วยเยอะมาก
ครับ
ภายใต้เรื่องของการจัดการหลังบ้านน่ะเมื่อก่อนเราจะรู้จักแค่ CRM ใช่ไหมคะตอนนี้ก็ต้องมีอะไรอ่ะ CMS มีโอ้โหระบบอะไรเยอะแยะไปหมดเลยทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีเครื่องมือเยอะแต่ทำยังไงที่เขาจะมีความมั่นใจหรือว่ามีความ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความสบายใจในการที่จะใช้เครื่องมือเหล่านั้น ก็ต้องบอกว่าโอเคมันอาจจะต้องมีการ up skill re skill สำหรับคนในยุคเรานะรุ่นพวกเราเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวเยอะหน่อย <laughs> แต่เด็กๆอ่ะเขาไม่มีปัญหาแล้วเพราะเขาโตมากับเรื่องเหล่านี้นะคะจะเห็นได้ว่า
อืม
ถามว่ากังวลไหมว่าไม่กังวลเพียงแต่ว่าทำให้เขาได้มีโอกาสอย่างที่พูดไปตอนต้นคือเรื่องของ accessibility อะค่ะให้เขามีความเท่าเทียมในการเข้าถึง เรื่องข้อมูลเข้าถึงเรื่องของทักษะเหล่านี้แล้วเรามั่นใจว่าเรื่องของภาคการศึกษาเนี่ยเขาก็ใส่เรื่องของดิจิทัลเข้าไปค่อนข้างเยอะอย่างสมัยก่อนเรา
อ่า ครับ
coding เนี่ยต้องมาเรียนกันตอนปริญญาตรีแต่ coding สมัยนี้เด็กประถมเขาก็เรียนกันแล้วเรื่อง
อืม
coding อ่ะ
โอ้โห
ดังนั้น
ค่ะ โอ้โหใช่ใช่
ดังนั้นมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ
ใช่ใช่
คนที่คุณตีต้องห่วงอ่ะคือพวกเราเนี่ยวัยเนี่ยวัยพี่สุดวัยพี่โรสเนี่ยว่าเราจะอยู่ ยังไง
digital migrant ห่วงตัวเองดีกว่า
ใช่ใช่ตอนนี้เราต้องห่วงตัวเองมากกว่า
คุณโรสคะก็ เสริมคุณตีนิดนึงระหว่างสตาร์ทอัพกับองค์กรใหญ่ๆตอนนี้ที่คุณโรสจะต้องเจออยู่แล้วในกลุ่มขององค์กรที่เข้ามาร่วมที่มาร่วมทำงานเป็นพันธมิตรกับคุณโรสเนี่ยสตาร์ทอัพกับองค์กรใหญ่ๆเนี่ยตอนนี้สัดส่วนเท่าไหร่แล้วตอนนี้มันเป็นขนาดเล็กลงหรือว่ายังไงการปรับตัวของผู้ประกอบการนะคะ
เออ
คือถ้าในส่วนที่พอจะดีลด้วยกับเรื่องของ Travel Tech อะนะคะ ตอนนี้สตาร์ทอัพเราก็ค่อนข้างเขาปรับตัวค่อนข้างดี แล้วก็หลาย ๆ อย่างเนี่ย มันเหมือนจะมีนักลงทุนที่ตอนนี้ด้วยความที่โลกมันแคบมากเนอะนักลงทุนเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนไทย
ครับ
หรือเขาต้องมันอยู่ในประเทศไทยเขาอยู่ตรงไหนเขาก็สามารถลงทุนได้
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยสตาร์ทอัพเนี่ยค่อนข้างจะปรับตัวได้ค่อนข้างไวในการที่จะหานักลงทุนมาช่วยต่อยอดในเรื่องของเทคโนโลยีที่เขามีอยู่ ยกตัวอย่างเช่นเรามีสตาร์ทอัพเจ้าหนึ่งที่เขาดูแลเรื่องของ facility management ก็คือเรื่องของการเอา AI เนี่ยไปจับกับไอ้ตัว ระบบแอร์ค่ะ ระบบ ความเย็น
อืม
ที่ใช้กับไม่ว่าจะเป็นเมื่อก่อนลูกค้าเขาคือโรงงานเนาะเป็นแอร์โรงงานอะไรเงี้ย ดูว่าทำยังไงต้องจัดไฟยังไงให้มันประหยัดไฟที่สุดเอางี้ basic ของเขาคือแค่นี้
อืม
โดยใช้ AI
ครับ
แล้วเขาก็เริ่มขยับมาสู่อุตสาหกรรมมาเรื่องของโรงแรม พอโรงแรมเขาก็เริ่มมาศูนย์แสดงสินค้า เพราะที่เหล่านี้เนี่ย
อืม
การใช้ไฟมันขึ้นอยู่กับเมื่อมีงานไม่มีงานถูกไหมคะ ดังนั้นเขาก็เริ่มเนี่ยค่ะเขาก็เริ่มปรับตัว เพราะว่าเขาส่วนมากกลุ่มคนเหล่านี้เขาก็จะเป็น young entrepreneur เขาค่อนข้างจะรู้ว่าเขาจะต้องมายังไง แล้วเราก็เลยมองว่าการที่เราสร้างแพลตฟอร์มที่ให้เขามาเจอกันเนี่ย
อืม
มันดีกว่าการที่เราไปให้เงินเขาอีกนะ เพราะเขาก็มีfeedback กลับมาว่าเออเขาต้องการตลาดเขาไม่ได้ต้องการเงิน เพราะว่าเงินเราเป็นภาครัฐเราก็คงไม่ได้ให้เขาอะไรมากมาย แล้วเราคงไม่สามารถจะให้เขาได้ตลอดนะ
อืม
ก็เลยมองว่าการที่เราเป็นตัวกลางที่เราเชื่อมโยงเขาไปสู่ตลาดเนี่ยน่าจะเป็นการเปิดตลาดให้กับแต่ละคนมากกว่า เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าเทคโนโลยีเหล่านี้มันจะสามารถมาช่วยอุตสาหกรรมเราได้ อย่างเช่นตอนแรกๆเลยที่เราเริ่มคุยกับ
ครับ
tech firm อะค่ะ เจ้าที่เขาเป็นเจ้าอ่านเป็นวิดีโออ่านป้ายทะเบียนนะคะ
ค่ะ
เขาก็ใช้ส่วนมากเขาก็จะไปดีลกับพวก CCTV ไว้แบบจับว่าเฮ้ยเราขับรถเร็วหรืออะไรเงี้ยใช่ป่ะ ที่โดนจับบ่อยๆอะไรเงี้ยเขาจะอ่านป้ายทะเบียนว่าคันนี้ขับเร็วก็โดนจับ แต่พอเป็นอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าศูนย์แสดงสินค้าก็มาถามรถบอกว่าเออเนี่ยรู้จักเจ้าแบบถ่ายทะเบียนไหมอ่ะ เพราะว่าเขาอยากได้เทคโนโลยีเหล่านี้มาเพื่อถ่ายเวลารถบรรทุกคืองานแสดงสินค้าเนี่ยเขาจะจ่ายลูกค้าจะจ่ายเงินตั้งแต่วัน set up ถูกไหมคะแล้วมันจะมีรถแบบขนของเข้ามาแบบเป็นสิบสิบเป็นร้อยร้อยคันเวลาเข้ามาในศูนย์นะแล้วศูนย์มันก็มีปัญหาในการจัดการเรื่องโลจิสติก เขาก็อยากได้ระบบ AI เนี่ยมาถ่ายป้ายทะเบียน เพื่อที่เขาจะสามารถลงทะเบียนป้ายก่อน
อืม
แล้วก็จัดสรรว่าอ่ะคุณมาเวลาไหนอ่ะเจ้านี้มาแล้วออกไปแล้วอันนี้ว่างแล้ว
อืม
คือจริงๆ
มันช่วย
มันไปได้ของเขาเองอ่ะเราแค่เชื่อมโยง
อืม
อืมอืม
เขาอ่ะแล้วเขาก็ไป
อืม
ครับ
คิดของเขาได้เองว่ามันจะมี solution อะไร ซึ่งบางทีเราก็คิดไม่ถึงเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เป็น
มัน
สิ่งเปลี่ยนแปลงไปในทั้งภาครัฐภาคเอกชนเลยที่เมื่อก่อนภาครัฐต้องอุ้มชูต้องช่วยเหลือกันแบบตรงๆให้เงินต้องดูแลแบบใกล้ชิดตอนนี้บริบทเปลี่ยนไปภาครัฐช่วย facilitate มันก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าตอนนี้การขับเคลื่อนก็จะเป็นไปในส่วนของภาคเอกชนในส่วนของคนรุ่นใหม่ส่วนของคนส่วนของภาคธุรกิจเองที่เขาจะต้องเดินหน้าเองซึ่งน่าจะนำมาสู่ประสิทธิภาพนะโรถนะน่าจะนำมาสู่ผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นนะตรงนี้เนี่ยอ่ะสุดท้ายตรงนี้สั้นๆให้คุณโรถฝากไว้ถึง
ใช่ใช่ ค่ะ
MICE WINNOVATION โปรเจกต์นี้ในอนาคตต่อไปที่ทางต่อ
ค่ะก็จริงๆโครงการ MICE WINNOVATION เนี่ยเราก็เพิ่งได้รับรางวัลเลิศรัฐมานะเป็นความภูมิใจของชาวสสปนนะคะว่า
ครับ
ก็คือเราพยายามจะบอกไปว่าโครงการนี้มันเป็นโครงการที่เราเริ่มจากpain point หรือความเจ็บปวดของผู้ประกอบการก่อน แล้วเราก็ค่อยคิดว่าแล้วเราจะมี
อืม
solution อะไรที่จะไปตอบโจทย์เขานะคะ
ครับ
มันก็เลยทำให้โครงการนี้ ก็สามารถ เติบโตมาได้หลายๆปีนะคะซึ่ง
ครับ
ก็ตอนนี้ก็อยู่ตัวระดับหนึ่งแต่สิ่งที่จะเปลี่ยนไปอย่างที่เมื่อกี้คุณตีก็สรุปให้ก็คือว่าเราไม่ได้ เพราะว่าการที่เราให้เงินนะเราไม่ได้ให้เยอะ
อืม
มากแต่เราคิดว่าสิ่งที่เราให้คือให้โอกาสให้ตลาดเขามันน่าจะดีกว่าดังนั้นในปีนี้และปีถัดไปอะค่ะเราก็จะพยายามคิดค้นด้วยธีมนะคะอย่างที่บอกว่าธีมปีนี้ก็คือเรื่องของ data driven เราก็พยายามสร้าง awareness ให้กับผู้ประกอบการว่า Data มันมีมูลค่าแล้วเขาสามารถใช้ Data เขาเนี่ยเพื่อตอบโจทย์กับลูกค้าเขาให้ได้มากที่สุดเพราะว่าถ้าลูกค้า happy exhibitor หรือคนที่จ่ายเงินมาเข้าร่วมงาน exhibition หรือว่าคนเข้า conference happy คนเข้า conference สามารถไปต่อยอดที่ชุมชนไปสร้างรายได้ต่างๆนานาได้เราก็ถือว่าเอ้ยไมซ์มันเป็นตัวกลางที่สามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะแล้วก็สามารถกระจายรายได้ได้อย่างแท้จริงดังนั้นเนี่ย เรื่องของนวัตกรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งทุกคนอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาช่วยกันดูตรงนี้ว่าตัวเองสามารถเป็นจิ๊กซอว์ส่วนหนึ่งในการที่จะมาช่วยทำให้ไมซ์เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ช่วยทำให้มันเกิดรายได้กระจายรายได้ไปตามที่ต่างๆตามชุมชนตามอะไรก็สามารถได้ประโยชน์จากไมซ์ด้วยได้อย่างไรนะคะซึ่งอันเนี้ย
ครับ
เราก็อยากจะใช้ MICE WINNOVATION เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่จะเอื้อมมือเข้าไปหา ไม่ว่าจะเป็นผู้ให้บริการด้านนวัตกรรม หรือแม้แต่ผู้จัดงานเองก็เราก็เป็นตรงกลางที่เรา จะดูว่าเราจะสามารถต่อยอดตรงนี้ไปได้ยังไง แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเรามองว่าการที่เราเอาเครื่องมือทางเทคโนโลยีไปใช้ และสามารถทำให้เกิดbusiness model หรือทำให้เกิดสร้างรายได้ต่างหากล่ะ ที่จะทำให้ คนใช้เนี่ยเขาเห็นว่า เอ้ย มันมีประโยชน์จริง ๆ ก็ TCEB เราไม่ได้รู้ดีไปกว่าทุกคนดังนั้นเราก็เลยอยากจะให้ MICE WINNOVATION เนี่ยเป็นตัวกลางที่จะเชื่อมโยงเอาผู้รู้ทั้งสองฝั่งเนี่ยมาเจอกันอย่างที่โรยกตัวอย่างไปแล้วนะคะ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทำยังไงที่นอกเหนือจากการที่เขาเดินทางเข้ามาจัดงานไมซ์ในประเทศไทย เขาได้บรรลุประสงค์เป้าประสงค์เรื่องของธุรกิจเรื่องของ ROI แล้วเนี่ยเขายังสามารถได้
อืม
ROX ซึ่งก็คือ Return on Experience กับประเทศไทย เพราะนี่จะเป็นสิ่งที่มันยืนนานกว่าว่า
อืม
ทำไมเราถึงแข่งขันกับสิงคโปร์ได้กับฮ่องกงได้ เพราะว่าเรามีความหลากหลายที่เข้ามาแล้วสามารถ enjoy ครั้งนี้เขาอาจจะเข้ามาเพื่อมาทำงาน แต่พอเขาประทับใจที่มาบ้านเรา ครั้งหน้าเขาอาจจะพาครอบครัวเขามาเที่ยวในฐานะนักท่องเที่ยวก็ได้ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ได้เป็นลูกค้าเก่าอ่ะที่กลับเข้ามานะคะ เพียงแต่ว่าบทบาทเขาจะเปลี่ยนไป แต่ทั้งหลายทั้งปวงก็คือเราต้องช่วยกันสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับนักเดินทาง ไม่ว่าจะมาในรูปแบบของมาทำธุรกิจหรือมาท่องเที่ยวก็แล้วแต่ ทำยังไงที่การเดินทางของเขาเนี่ยมันจะ seamless มันจะ access ไปตามจุดต่างๆ ได้สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ
ครับ
ก็อันนี้ก็อยากจะฝากไว้ว่าก็อยากจะเชิญชวนมาทำงานร่วมกันกับสสปนค่ะ
สีสันสุดสัปดาห์
แม่ฟังแล้วก็รู้สึกฉลาดขึ้นมาเยอะเลยพี่สุดสิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยได้รู้จากการคุยกับคุณโรสสองตอนนี้จริงๆนะว่าโอ้โหในแวดวงของภาคบริการอย่างการจัดประชุมและนิทรรศการนั้นหยุดนิ่งไม่ได้แม้ว่าเราจะมีจุดแข็งไทยมีศักยภาพโดดเด่นขึ้นมาในหลายปีหลังๆแต่เราก็จะชะล่าใจไม่ได้นะคู่แข่งก็เข้ามาเยอะการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเปลี่ยนไปตลอดเวลาและแรงงานที่จะต้องปรับตัว เราก็ได้ทราบแล้วว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆครับ Open Data ของรัฐบาลจะเป็นประโยชน์จริงๆสำหรับผู้ประกอบการ
ค่ะก็อย่างที่คุณตีถามคุณโรสตลอดเวลาในเรื่องของการจี้ไปตรงจุดว่า Open Data เนี่ยได้ถึงไหนลึกถึงไหนเหมือนอย่างคุณโรสบอกแหละว่าท้าทายทุกอย่างบางเรื่องที่คุณตีถามเนี่ยพี่สุดก็มองว่าถ้าเราถามคือเราเป็นเหมือนเป็นตัวกลางนะในรับข่าวสารจากตัว ผู้ใหญ่เพื่อส่งต่อไปให้กับคนฟังเนี่ย
ครับ
ส่วนหนึ่งอ่ะจะต้องให้เขามั่นใจได้ด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมีประโยชน์ต่อเขาจริงๆเหมือนอย่างที่คุณโรสพูดถึงตัวองค์กรของทางภาคของคุณโรสเองเนี่ยก็อยากจะเอื้ออำนวยให้กับผู้ประกอบการด้วยแล้วคนที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่หรือผู้ประกอบการรายย่อยหรือ
อืม ครับ
SME หรือ Startup เนี่ยตรงส่วนนี้เนี่ย พี่สุมองว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอ่ะมันส่งผลดีต่อทุกคนแต่ การลึกหรือเขาเรียกข้อมูลเชิงลึกกับเชิงไหนที่สามารถจะเข้าถึงมากที่สุด Open Data ตรงนี้จะเกิดขึ้น มากน้อยขนาดไหนเนี่ยตรงนี้ก็คงลองต้องติดตามกันต่อไปนะคุณตีมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าประเทศเราเวลาเกิดพี่สุดคิดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ย
จริง
นึกถึงความเจริญอ่ะ นึกถึงความคิดแนวใหม่ของผู้ใหญ่หรือ ทางภาครัฐณวันนี้เราไม่ได้อยู่กับที่นะคุณตีนะเรากำลังเดินทางแต่อย่างที่บอกอ่ะในความเดินทางของเราก็จะมีการระแวดระวังอ่ะเรากลัวเพราะว่าก่อนหน้านี้หรืออะไรต่างๆมันบ่งบอกในเรื่องของอย่างเรื่องของตัวไซเบอร์ต่างๆที่ตอนนี้ตำรวจไซเบอร์ก็พยายามตามล่า
ครับ อืม ใช่
อะไรต่างๆที่มันเป็นเรื่องของวิชาชีพอะไรตรงส่วนนี้เนี่ย การเกิด Big Data ในการที่เป็น
ครับ
Open เลยเนี่ยส่วนอื่นเนี่ยทางผู้ใหญ่พี่สุดมองนะทางผู้ใหญ่คงต้องหาทางป้องกันทางอะไรต่างๆไว้มากมายอะค่ะคุณตี
ใช่ โอกาสหน้าจะได้คุย Cyber Security กันด้วยนะเป็นอีกหนึ่งเทรนด์ที่น่าสนใจและรายการของเราไม่พลาดที่จะจับเทรนด์จับความรู้จับกระแสตรงนี้มาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคยครับวันนี้เวลาดำเนินถึงช่วงท้ายแล้วครับเราสองคนต้องลาไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ
อันนี้ดีค่ะ อืม
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ